สวัสดีครับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับวันนี้เรามี รถเกี่ยวข้าวเดินตามแบบวางรายนะครับ มานำเสนอนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น ธรรมดานะครับ รุ่นธรรมดานะครับ ฟันเกี่ยวนะครับ จะมี ด้วยกันนะครับสองฟันครับ มีทั้งฟันบนและฟันล่างครับท่านผู้ชมนะครับ
ไป ใกล้ๆไปใกล้ๆใกล้ๆ
ท่านผู้ชมที่ซื้อไปครับ สามารถที่จะ ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยครับดูสภาพรถนะครับ ซึ่งเรา อยู่ในสภาพที่ใช้ได้เลยนะครับ ซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังนะครับ รุ่นนี้รุ่นธรรมดานะครับ ดูฟันเกี่ยวนะครับ มีฟันบนและฟันล่างครับ รุ่นนี้นะครับ จะแตกต่างกับรุ่นอื่น ๆนะครับ รุ่นธรรมดา นะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะ ติดต่อได้ครับที่คุณบุญธรรมกำมานะครับ095นะครับ991 2933นะครับ ต่อได้พูดคุยกันได้นะครับ ดูตัวเครื่องครับนะครับอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้เลย ซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังครับนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เขาเรียกรุ่นรับประกันนะครับ รุ่น AR 102L นะครับ รุ่นนี้ นะครับ ฟันก็จะแตกต่างจากรุ่นเมื่อกี้นี่ครับดูครับนะครับ ซึ่งท่านผู้ขายได้ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อไปแล้วก็สามารถที่จะใช้เกี่ยวได้เลยครับ ไม่ผิดหวังครับนะครับ ครับ รุ่นนี้ก็จะ มี ประกันโรงงานด้วยครับนะครับ ดูครับนะครับ ประกันครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ
ฟ้าให้ฟ้าให้